สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ วันที่ สิบเอ็ด นะคะเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีสีแสกสีส้มค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องท่านไหนที่นะคะต้องการเรียนดูดวงนะคะไพ่ยิปซีนะคะเชิญทักไอดีไลน์เหมือนกันเพื่อถามรายละเอียดนะคะพี่น้องค่ะเนาะอ่าแล้วก็มีโปรนะคะสำหรับ ปี ใหม่ไทยด้วยนะคะสำหรับทั้งสองแพ็กเกจนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลานะคะเรามาทำนายดวงรายวันกันพี่น้องคะขอกำลังใจหน่อยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องนะเอาเป็นแบบนั้นกันค่ะพี่น้องขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะพี่น้องอ่ามาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นเป็นแบบไหนดูกันนะคะขึ้นไพ่สองถ้วยนะคะนั่นก็คือหมายถึงว่าลงตัวขึ้นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของคู่แท้ในเรื่องของกัลยาณมิตรที่ดีนะคะพี่น้องคะนะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ถือว่าไพ่นั้นนะคะในเรื่องของคู่นะคะในเรื่องของกัลยาณมิตรนะคะในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะถือว่าดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะแล้วก็เรื่องของการเงินนะคะทุกการเดินทางมีเม็ดเงินเข้ามามีเงินเข้ารัวๆนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นะคะก็ถือว่าไพ่ออกมาค่อนข้างที่จะดีถึงแม้ว่านะคะการเงินมีรายจ่ายก็ตามนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะแต่ก็มียอดเงินไม่ขาดสายพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านก็อาจที่จะไม่สบายนะคะติดกับติดดาบนะคะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะคะต้องการการพักผ่อนอย่างเร่งด่วนนะคะพี่น้องค่ะหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะให้พี่น้องวันอาทิตย์นิ่งๆสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะปล่อยเงื่อนเวลาเป็นตัวเยียวยาสุดท้ายแล้วนะคะพี่น้องขานะการเงินดีเยี่ยมจริงๆนะคะเห็นไหมคะมีสามเหรียญพี่น้องท่านไหนที่เจรจานะคะในเรื่องของธุรกิจก็ประสบความสำเร็จนะมียอดเงินเข้ามาขายของดีนะคะมีออเดอร์รัวๆมียอดขายปังๆนะคะมีโชคมีลาภด้วยเนาะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องคะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักก็ได้หรือเป็นตัวเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสอง สี่ สี่ สาม สอง สี่ สี่ สามค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะยังคงที่จะรับผิดชอบงานนะคะโปรเจกต์งานนะคิดการในเรื่องของการงานกิจการนะคะก็ถือว่าสำเร็จนะคะควบคุมได้เป็นอย่างดีพี่น้องวันจันทร์นะคะบางท่านคิดที่จะออกเดินทางออกนอกพื้นที่นะคะจากบ้านเกิดนะคะไปทำงานทำกิจทำการแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะเป็นห่วงบริวารนั่นเองก็อย่างที่เคยแนะนำนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะนะเอ่อถ้าเราไปแล้วเจริญรุ่งเรืองก็ให้ไปได้นะคะพี่น้องคะแล้วก็ยังมีความกังวลในเรื่องของการเงินมากมายก่ายกองเลยมีความรู้สึกว่านะคะเอ่อโดนบั่นทอนเรื่องของการเงินหรือจำเป็นที่จะต้องใช้เงินด่วนๆมีภาระหนี้สินที่ต้องชำระนะคะแล้วก็มีความรู้สึกว่าฝืดฝืดเหมือนขอทานเลยพี่น้องวันจันทร์ขาเรื่องของการเงินนะไม่ใช่แต่พี่น้องวันจันทร์นะคะทุกวันนะมีปัญหากันหมดแล้วล่ะค่ะเรานะมีสติสตินะบริหารจัดการเข้านะคะ ได้มาบริหารจัดการในเรื่องที่จำเป็นก่อนนะคะหมดหาใหม่เอาค่ะพี่น้องค่ะอย่าเครียดนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกันเห็นไหมคะติดดาบติดกับนะคะมีปัญหาหนึ่งปัญหาสองปัญหาที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่สามารถที่จะบอกใครได้นะคะแล้วก็แก้ปัญหาด้วยตัวเองมาตลอดพี่น้องวันจันทร์แต่ว่าถ้าไม่ไหวแล้วเนี่ยนะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะบริวารของเรานะคะให้ช่วยแกะช่วยแก้ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะในส่วนของกระดูกโดยเฉพาะกระดูกนะคะในส่วนเข่านั่นเองค่ะพี่น้องค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขห้านะคะแปด ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เจ็ดค่ะขอให้เห็นค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารเงินเต็มเลยค่ะพี่น้องคะเงินเยอะจังนะคะรวยค่ะนะคะในเรื่องของการเงินโดดเด่นเลยนะคะในวันพรุ่งนี้นะหรือก่อนหน้านี้ก็แล้วแต่มียอดเงินเข้ามาแล้วนะคะรวยเห็นไหมคะนะใบที่สองพี่น้องวันอังคารว่าไงนี่ทุกอย่างก็ค่อยเดินทุกอย่างประคับประคองนะคะนี่แล้วก็โชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะนี่เห็นไหมคะอ่าคนรักรักสามัคคีขึ้นนะคะประคับประคองถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะพี่น้องวันอังคารบางท่านก็อาจจะออกรถใหม่ได้ด้วยค่ะอะไรก็ในวันพรุ่งนี้พยายามที่จะปรับให้เกิดการอ่าเป็นสมถะสมดุลเป็นตาช่างนะคะสำหรับพี่น้องวัน วันอังคารนะคะถ้ามีในเรื่องของกฎหมายนะคะพี่น้องก็ต้องอ่านข้อข้อบทกฎหมายให้ดีนะคะอ่านข้อบทกฎหมายให้ดีไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบได้ในวันพรุ่งนี้ก็อาจจะออกเดินทางนะคะไปแก้ปัญหาไปหาหมอนะคะก็ได้ด้วยนะคะพี่น้องคะสำหรับหกดาบนะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากนะคะเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขเก้า สี่นะคะแล้วก็หนึ่ง หก เก้า สี่ หนึ่ง หกค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนหนึ่งเหรียญโตๆนะคะรวยโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะมีเงินก้อนโตเข้ามือมีโชคมีลาภหนักๆนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะดาบสมมงกุฎนะคะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะสามารถที่จะจัดการแก้ไขปัญหาได้แล้วนะสำหรับพี่น้องวันวันพุธกลางวันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะใบที่สามบอกว่าเรื่องงานก็เด่นนะคะบางท่านก็อาจจะเปิดโปรเจกต์งานใหม่นะคะเปิดกิจการก็ได้นะคะแล้วก็ควบคุมดูแลบริวารได้เป็นอย่างดีสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนะสุดท้ายแล้วเรื่องเงินได้ไหมคะยังมีเงินเข้ามามียอดเงินเข้ามาหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมีผู้นำแนวทางช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้กับพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะแน่นอนเลยค่ะเด่นเรื่องเงินค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง ห้าและก็สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่งค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนเทมเรนนะคะเทมเรนก็คือพี่น้องวันพุธกลางคืนมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องมีโอกาสที่จะปรับในหน้าที่การงานและเป็นไปในทางที่ดีขึ้นเห็นไหมคะอ่ามีการเดินทางหรือมีการติดต่อประสานงานเรื่องของสินค้าเรื่องของลูกค้านะคะเรื่องของหุ้นส่วนดีเยี่ยมเลยนะคะแล้วก็เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะนี่อย่างนี้หุ้นส่วนที่ดีได้ด้วยนะสำหรับสองไม้เท้านะคะและก็สีไม้เท้าอีกต่างหากนะคะใครที่ร่วมกิจการกับครอบครัวเขาถือว่าตอบโจทย์โชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะเขาถือว่าเด่นค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะระมัดระวังสองเรื่องค่ะขึ้น Tower ไพ่ไม่ดี ก็คือเรื่องของว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในบ้านในช่องในสายงาน ระวังที่จะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะ พี่น้องคะให้นึกถึง Tower ไว้ในวันพรุ่งนี้นะคะมีปัญหาก็ให้นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวเอาไว้ค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนไปเลขที่บ้านเลยค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งสี่สองหกหนึ่งสี่สองหกค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีคิดการวางแผนเรื่องอะไรลงมือทำค่ะในวันพรุ่งนี้ จะประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมนะคะอ่าแต่ว่าขึ้นซาตานพี่น้องนะคะ ลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ การทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบก็ระมัดระวังเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องชู้สาวนะคะเรื่องความรักความสัมพันธ์ หรือเรื่องงานที่เป็นสีเทาๆดำๆไม่ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ และห้ามเกิดความโลภนะคะ เรื่องของการงานโดดเด่นจริงๆแปดไม้เท้ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะขยับขยายในส่วนของกิจการได้ด้วยนะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะระมัดระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของอารมณ์อย่าเป็นลมเป็นไฟอย่าอารมณ์เหมือนเด็กๆใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้ค่ะ จะทำให้เสียการนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเลขนำโชคมาจากไหน เป็นตัวเลขที่เกิดจากเซนส์พิเศษของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งห้าแปดหนึ่ง หนึ่งห้าแปดหนึ่งค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นนะคะพี่น้องวันศุกร์นั้นนะขึ้นสามไม้เท้าสำหรับสามไม้เท้านั้นนะคะ มีเกณฑ์เดินทางนะคะ ประสานงานนะคะ ในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของสินค้า หาสินค้ามาจำหน่ายนะคะ เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอนะคะหุ้นส่วนที่ดีได้ด้วยนะคะ ในส่วนของบริวารเซ้งหน่อยนะคะเซ้งเป็ดเลยพี่น้องวันศุกร์นะคะอ่ายื่นถ้วยมาก็ไม่อยากจะรับนะคะ หรือทำอะไรที่เดิมๆได้อะไรที่เดิมๆแล้วมีความรู้สึกว่าเบื่อเซ็งไม่มีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะรับถ้วยนะคะนี่อย่างนี้เลยค่ะพี่น้องวันเสาร์เอ่อวันศุกร์ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักค่ะระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ เอออันนี้ภูมิแพ้ก็ได้ กระเพาะอาหารอักเสบก็ได้นะคะกรดไหลย้อนก็ได้นะคะลำไส้ก็ได้นี่อย่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับดีนะพี่น้องวันศุกร์นะคะ และก็เรื่องเงินเด่นค่ะพี่น้องค่ะ ใครที่ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้านี้ก็มีเม็ดกำไรเข้ามาแล้วนะคะ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง และสามารถเก็บหอมรอมริบการเงินนะคะ ทีละเหรียญทีละเหรียญได้แล้วนะสำหรับพี่น้องวันวันศุกร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะ เป็นตัวเลขนะคะ อาจจะมีคนส่งข่าว มีคนมอบให้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขสามสี่นะคะ และก็สามแปด สามสี่ สามแปดค่ะ ขอโทษนะคะ มีเลขสามสี่แล้วก็หนึ่งแปด สามสี่ หนึ่งแปดค่ะ พี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันเสาร์เล็งเงินอยู่นะคะ เล็งเงินอยู่ มองวิธีการหาเงินก็มีเม็ดเงินกองอยู่จริงลงมือหาได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราคอยรอจังหวะรอโอกาสเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็ดีนะคะพี่น้องคะนะรอไปหน่อยนึงนะรอให้มันลงตัวนั่นเองค่ะ พลิกปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันเสาร์นะคะใครโชคดีขึ้นนะคะใครที่ฝืดเรื่องเงินมีเงินเข้าในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภเข้ามามีเงินก้อนโตเข้ามาโชคดีในเรื่องของทุนทรัพย์ทรัพย์สินที่ดินนะคะพี่น้องจ๋านะสุดท้ายแล้วให้บอกว่าให้เป็นสมถะสมดุลปล่อยวางเดินทางสายกลางนะคะแล้วก็พี่น้องวันเสาร์นั้นอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบุญการกุศลนะคะปฏิบัติธรรมได้นะคะเป็นสมถะสมดุลสันโดษได้เลยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ขาในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเก่าที่เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดเก้านะคะหนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์เก้าค่ะขอให้เฮงค่ะเอาละค่ะพระหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะพี่น้องค่ะนะสวัสดีค่ะ